เดี๋ยวจะให้คนเอารถเข็นมาอีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องมอง ไม่ต้องอะไร จับเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย แล้วเราก็เอารถเข็นมา และคนที่เดินตามเราเมื่อกี้วรวุฒิเหรอ เออ กองนี่ก่อน เดี๋ยวจะเอารถเข็นมานะครับ เดี๋ยวจะหาคน เมื่อวาน กองไว้ก่อน ไม่ต้องนับเลยนะครับ จัดการเลย เอามัดใหญ่ๆ เลย มัดใหญ่ๆ เลยครับ ยกมาเลย ยกมาเลย ยกมาเลยครับ ยกมาเลย วางตรงนี้ก่อน เออ เอาไปเลย ไปเอาถุงดำ ไปเอาถุงดำไป เอามาให้หมด ไปขอถุงดำที่ครูเขา
เมื่อกี้ถ้าคุณปริญญาเอาโซดาใส่ไว้ก่อนนี่ยศทีเดียวนี่เสร็จแล้วครับ
ก็แก้ปัญหาตามลำดับ
โอ้เชื่อ
เอาใส่เลยครับใส่ไปเลยตัวนั้นไม่มีเหลือแล้วเนาะ ใส่เลยครับใส่เลย ไอ้เนี่ยสารเวนอย่าเลอะอย่ามัวเล่นครับมันอยู่ในกล้องหมดละ
อ๋อ
อย่ามัวเล่นครับทำงานครับเก็บไว้เลยครับ ถ้าเราขั้นตอนมาอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ ใช้เวลาครับ
เนี่ย
ทำเวลาครับ
เนี่ย
ไม่เป็นไรครับทำเวลาเลย
เนี่ย
นั่นแหละ เอาไว้ไปด้วยไปด้วยเอาไปด้วย
เนี่ย
เหมือนเอาไว้ กล้ามใหญ่ๆ นั่นเลยอ่ะ มีประสบการณ์เนี่ย มีประสบการณ์การมัด โอ้ สุดยอดเลย เอาให้เต็มเลย หมดอายุ ไม่ต้องดู <laughs> ใครจะไปเอารถเข็นแน่นอน รถเข็นอยู่ตรงนี้เปล่า หยุดก่อนเอาให้หมดก่อน ไอ้นั้นใส่ได้เลยใส่ในนี้เลย
นี่เหรอ
เออ
ไม่ได้ครับมันใหญ่กว่านี้ครับ
ใหญ่กว่าเหรอ อ๋อแล้ว ไอ้นั่นถังเล็กไม่อยู่นะที่ครูเห็นตรงนั้นอ่ะ อันนี้ใหญ่ มันเหลือเยอะอยู่
นี่เหรอครับมันกินไป
ไม่ของเขา อ่ะเราเททีละอันเลย ลองเทดูที่มีอะไร
นี่เหรอครับ
เออลองเทดูที่มีอะไร
ก็ที่กระสอบนี่ได้แล้วครับ
ฮะ
ไอ้ที่อันนี้ได้แล้วครับแบบนี้นี่ได้แล้วครับ
เออ
ไม่ต้องเทลงไปครับแบบที่อันนี้ได้แล้วครับ
เออได้ได้ไอ้นี่มันเหลือเฟือน่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่ต้องใส่ให้ครบไง อันนี้ใส่นี่บอก
หมดแล้วครับ ก็เอาไอ้นี้ครับเอาเทถุงนี่เดี๋ยวยั่วไม่ได้ครับ
ฮะ ไปเอารถมาหน่อยป่ะ
มันหนามากเลยครับ
ไปเอารถมาครับ
เอา
ใช่ใช่เอา
ก็แค่นี้เอาด้วยนี่มันหนามากเลยครับ
ถังเล็กมีอยู่นะถุงเล็กมีอยู่ ถุงเล็กมีอยู่นั่นน่ะเสียดายถุง นั่นน่ะถุงเล็กเมื่อกี้น่ะอยู่ตรงนี้บอก
นี่ครับ โน
เออเอามาไปเอามา เสียดายถุง อันนี้สารเบนจะเอาเหรอ จะเอาไม่เอา
ไม่เอาครับ
ไม่เอาก็ใส่ในถุงเลย ใส่ถุง ไอ้ขาวนั่นใส่ถุงดำเลย ไม่ใช่ไอ้ตัวขาวใส่ถุงดำเนี่ย
มัน น้อยมันเล็กกว่านี้แต่ไม่
จับ ลองดูที่จับทีละอัน <laughs> มันดูขาวอ่ะ จับ
ไม่ได้เก่า
ใส่นั้นเลย
พอมีปืน
เอออย่างนั้นเลยใส่เลย
คาบุรีจะนี้ผมไปรอคาบุรีกันนี้ คาเลยคิวยะ
เดี๋ยวรถมาละ
ก็เขียนมาได้ยังไงไม่รถสูงมากเลย
เดินอ้อมไป
แกดีดิตัดเลย
เล่มใหม่ป่ะน่ะ เล่มเก่าหมดหรือเปล่า
หมดเลยครับ
เล่มเก่าอ่ะ
พอแล้วผม
เล่มใหม่นั่นน่ะ เออเล่มเก่า อ่ะใส่
พอแล้วก็
ฮะ
พอแล้วก็
เอาอันนั้นก็ใส่นี่เลย
ได้ใส่
เออใส่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาใส่นี้ใส่เลย อ่ะใส่เลย
แต่พี่แม่ไอ้เราจะไปแต่เป็นต้องเป็น
ใส่เลยใส่เลย
ว่าเรา
กำลังมาแล้ว
อยากเข้าเลยพี่ ปัดกูนะฮะ
รถมาแล้วอ้าวใส่รถเลยครับ
มาจ้างผมเนอะ
เอออ้าวเออ
บิว
เออแตกแตก
โทษหนาวแต่ว่า ยาครับ
ฮะ
มาจ้าหน่ะกูอยากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวครับผมขอจ้าหน้าหนึ่งทีได้ไหมครับ โอ้ยมาเลยกันอีก
ได้ ไม่ได้มันของมันกระจายอยู่นั่นน่ะ
เ
เอาไม้กวาดดำกวาดตรงนี้ ไม้กวาดดำ
แล้วขยันเนี่ย
ไม่ได้ไม่เสียเวลานั่นน่ะ
ไปแล้วนะ
ไม้กวาดดำ จับให้หมดเลย ตรงนี้จับให้หมดเลย โยนไม่ได้โยนไม่ได้หรอก เอาจับตรงนี้เอาหมอนมาใส่ โยนเนี่ยโอ้ กวาดลงเลย
ไม่จูว่าอันนี้ไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้นี่ทำไงดีเนี่ย
ใส่ใหม่เลย
มันสนุกไปเรื่อยนี่จับอันนี้ใส่นะ เอานี้มา ไป
มาจะมา
ทางนี้ได้เนี่ยอ้อมเนี่ย หมดแล้ว ก็เอาไป มาทางนี้อ้อมนี้อ้อมนี้อ้อมเนี่ย ยังติดเล่นอยู่ ยังดันหลังดันหลังมา ได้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  เนี่ยสองมือสองไม้ ถอยหลังมาถอยหลัง
ไม่ได้ครับ
ฮะ มันตกหรือเปล่านะมันเกลียด